สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายน่ารักของเราวันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็พับไม่ยากด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สอง วันนี้เราก็ใช้สีขาวนะคะ เป็นลายสีฟ้าค่ะ เราก็จะตัดอยู่สี่เส้น ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร เตรียมกรรไกรและเหรียญเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง และก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่มีลายนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านที่ไม่มีลาย แล้วก็พับลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้ สิบ เซนติเมตร จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ส่วนตรงนี้เราก็พับให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ให้ด้านที่สั้นอยู่ด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ และเส้นนี้เป็นเส้นที่สอง เราจะเอาเส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นที่สามจะนำมาคล้องข้างล่างของเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ ลอดไป จากนั้นก็กางริบบิ้นตรงนี้ให้เป็นช่องเลยค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงเข้าไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นก็ดันเข้าไปนะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีด้านหน้าเป็นเส้นที่สั้นและด้านหลังยาว เราจะใช้เส้นด้านหน้านะคะที่สั้นพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือเราจะนำมาใส่ในช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ โค้งมาแล้วก็เสียบเข้าในช่อง ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะนำมาใส่ช่องค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีช่องทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ใส่ไปในช่องทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ จะพับริบบิ้นไปด้านหลังไปทางขวามือ พอได้แบบนี้เอานิ้วชี้ซ้ายมือนะคะ ดันเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นลงมา ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะนำเอาปลายใส่เข้าในช่องตรงกลางค่ะ ทีนี้เราก็ดึงนะคะ จะได้กลีบในทรงลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็เลื่อนริบบิ้นให้ตรงท่านี้นะคะ แล้วพับไปด้านหลัง อย่าลืมเอานิ้วชี้ดันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่าง เสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ นี่นะคะ เป็นเส้นที่สอง ต่อไปเส้นที่สามนะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ อย่าไปใช้เส้นซ้ายมือ ดึงลงมาแล้วเสียบค่ะ ทีนี้เราก็ได้กลีบที่สามแล้ว ต่อไปกลีบนี้กลีบที่สี่ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย เราก็จะได้กลีบเป็นสี่แฉกแบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะทำกลีบถัดไป โดยจะใช้เส้นซ้ายมือ นี่นะคะ ดึงขึ้นไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ ดึงอย่างนี้นะคะ เพื่อให้กลีบตรงนี้เขากระชับค่ะ แล้วเราก็โค้งปลายลงมานะคะ เสียบเข้ากับช่องด้านในของกลีบนอกนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ปลายก็จะมาทะลุด้านล่าง ทีนี้ดึงก็จะเป็นกลีบในทรงลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เถิบไปเส้นที่สอง อย่าลืมดึงค่ะ แล้วเอานิ้วโป้งนะคะ หรือนิ้วชี้จับกลีบเอาไว้เพื่อไม่ให้เขยื้อน แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะคะ จะได้แบบนี้ อย่าลืมดึงค่ะ แล้วก็เอานิ้วโป้งจับเอาไว้ ตรงนี้เราก็เสียบเข้ากับตรงกลาง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่จับเอาไว้กลีบแหลมๆที่อยู่ข้างนอกเขาจะเขยื้อน จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ขยับนิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ นี่ก็เป็นเส้นที่สี่หรือกลีบที่สี่ค่ะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ตรงกลีบข้างนอกนี้ก็จะคล้ายๆกับริบบิ้นค่ะ พอสวยงาม เราก็หันมาด้านนี้ แล้วก็เก็บริบบิ้นส่วนที่เกินเยอะๆนะคะ เก็บไปตามช่องของเขาเลย เขาจะมีช่องทั้งสี่ช่องเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเอากรรไกรมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้โปรยทานนะคะ แบบง่ายน่ารักซึ่งทำไม่ยากเลยค่ะ และก็ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรยทานของเรา